อ่าโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พวกเรา O Zero Channel ครับวันนี้เรามาอยู่กันในการ อ่าแนะนำ deck profile กันอีกแล้ววันนี้เรามากันใน clan ของ Murakumo shirayuki นั่นเองนะครับก็ อ่าชิรายุกิผมจะบอกข้างต้นไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นจัดตามสไตล์ผมเองแล้วก็ผมเล่นได้ครับก็มันของมันจะไม่เต็มเนาะมันจะไม่มีชิรายุกิเก่ากับพวก จีการ์ดของเอ่อมูราคุโมะครับเพราะผมไม่ได้ซื้อมูราคุโมะตั้งแต่ บี ที เอ้ยไม่ตั้งแต่ ซี เอช บี ดิอ่ะไม่ได้ซื้อชุดนั้นนะครับ ก็มันจะเป็นชุดศูนย์สามซะส่วนใหญ่กับเอ่อชุด บี ที ที่ออกใหม่เนี่ยเอ่อ บี ที อะไรวะสิบสามอ่ะมันจะเป็นของนั้นซะส่วนใหญ่นะครับแต่มันก็เล่นได้แหละเพราะว่าถึงไม่มีชิรายุกิเก่าก็ใช้ชิรายุกิใหม่ไปเลยโอเค อ่ะมาดูกันที่ G Zone ครับ G Zone ก็ใส่ชิราไอบุปผาหิมะโปรยยิ้มนะครับอ่าชิรายุกินะครับก็ใส่สี่ใบนะครับ แล้วก็วายุเหมันแห่ง การ ปะทินโฉมนะครับก็เป็นชิรายุกิสามใบไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะหายากอยู่มั้งแล้วเทคมันเหมือนจะต้องลงช่องแวนนะไอ้ตรงนี้ไม่เขียนว่าช่องเดียวน่าจะเขียนผิดแหละอ่าโอเค ผมใส่สามเพราะว่าเล่นเป็นสายชิรายุกิซะส่วนใหญ่นะครับก็ ต่อไปเป็นยาสุเอะเกนมานะครับใส่สองใบก็ คางามิจิชินะครับใส่หนึ่งใบอ่ะ ติดไว้งั้นแหละอ่าแล้วก็โฮมุระไรเดอร์นะครับอ่าตัวเก่งสำหรับผมเลยโฮมุระไรเดอร์เลยนะ แล้วก็จีการ์ดแน่นอนครับผมไม่มีจีการ์ดของมูราใช่ไหม อ่าผมเลยอัด <laughs> จีการ์ดเคเลเบนนะครับก็มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ อ่ะก็เอาไว้ปากาศเฉยๆนะครับก็มีจีการ์ดทิ้งมือเนาะแล้วก็ไอตัวของแวนตีนะครับใส่สีจริงๆมีเคเล็กนะแต่หาไม่เจอก็ถ้าจริงก็ใส่เคเล็กแต่สำหรับคนที่มีจีการ์ดของมูราคุโมะหรือเก็บมูราคุโมะแล้วก็ใส่ของมูราคุโมะนะครับแต่นี่ผมไม่มีเนาะก็เลยใส่เป็นเคเลเมนไปแทนโอเค ลิสมันเล่นไม่ค่อยยากนะครับชิรายุกิมันเล่นคล้ายๆคิดว่ามันเป็นดิเตอร์ก็เล่นได้ละ <laughs> เพราะว่าพลังมันเออมันลดพลังซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้แถวหลังตีได้ค่อนข้างเก่งเลยโอเคต่อไปก็เกียร์สามใส่เป็นชิรายุกิใหม่นะครับก็เป็นหกบุพาแห่งฝันมายาชิรายุกินะครับใส่สี่ใบแน่นอนอยู่แล้ว ต่อไปเป็นเอ่อมันจาเกษาคังครับ อีคาคุนะครับอ่าก็ใส่สี่ครับไอตัวนี้เอามาเก็บ circle ก็ได้แล้วก็เอามาเสกบอร์ดเพิ่มรอบตีก็ได้ให้มันตีไม่ฮิตนะครับหรือใครจะใส่เป็นยาสุเอะก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่เลยอ่าใส่แปดใบนะครับเกียร์สาม เกียร์สองผมใส่รับบูทสองใบนะครับเออจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกรับบูทอ่ะ เพราะว่าเออมันใช้ยากนะครับ มันก๊อปตัวเองอ่ะแล้วผมใส่สองใบใน deck ซึ่งแม่งก็ถ้าตก dam หนึ่งเอาไป ride ก็ซวยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ใส่มาเป็นเกียร์สองเฉยๆนั่นเองนะครับถามว่าทำไมไม่ใส่ไอตัวของเกียร์สองใบใหม่ที่เก็บ circle เพราะว่า เอ่อมันตีหลังได้แปนต้องเป็นยาสุเอะนะครับก็เลยไม่ใส่ใส่ระบูทมาแทนก็ได้ไม่เป็นไร อ่าต่อไปเป็นสัตว์นินจา อ่ะเกียร์สองครับสัตว์นินจาไอตัวนี้มันจะใช้เมื่อมันตีไม่ฮิตนะครับตึงเงาเมื่อมันตีไม่ฮิตก็ counter blast หนึ่ง retire ตนเองเนาะ อ่าก๊อปตัวเหมือน van ลงมาครับก็เพิ่มรอบตีให้ชิรายุกินะครับได้โอเค ใส่สี่ใบแล้วก็เป็นเอ่อฟูจิโน่เนาะใส่สี่ไอ้นี้เอาไว้หงาย dam นะครับตีหงาย dam นั่นเอง เอ่อเมื่อมีตัวมันลงมาก็มันจะบวก สองพัน แล้วก็ได้ hit หงาย dam ครับอ่ะเหมือนตัวของบูเฟรมนั่นเองแต่อันนี้ต้องเห็นตัวเองครับโอเคก็ใส่ประมาณนี้ deck นี้มันเล่นง่ายๆนะครับมูลาอย่าไปอย่าไปกดท่าเยอะครับ อ่ะโอเคต่อไปเป็นเกียร์หนึ่งก็ใส่เป็น มันนินจาแห่งการ ร้องรำนะครับใส่สี่ใบไอ้ตัวนี้เอามาเก็บ circle เหมือนกันแล้วก็มาบวกพลัง rear guard ด้วยแล้วก็จั่วได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลย ต่อไปเป็น พี จี จี หงาย dam นะครับใส่สี่ใบอยู่แล้ว ต่อไปเป็นชาโคฟอกครับเอ่อใส่สี่ใบไอเทคตัวนี้มันจะคล้ายกับไอพวกคาทีน่ามั้งที่มันเห็นตัวเองแล้วมันจะบูมอ่ะพลังมันจะเยอะหน่อยตัวนี้ ซึ่งถ้าเราเล่นเป็นชิรายุกิมันจะลบพลังนะครับทำให้พวกนี้มันตีเข้าง่ายขึ้นนะครับโอเคแล้วก็ทิ้งใต้ใส่สามใบนะอ่าโอเค อ่ะต่อไปมาดูกันที่ trigger trigger ก็อย่างที่บอกครับเอ่อ trigger ผมมีไม่ครบเนาะก็หาเท่าที่ใส่ได้นะแต่จริงใจจริงอยากใส่เป็น stand กับคีไม่ใส่ดอดีกว่าแต่อ่ะตอนนี้ผมมีคีสองนะครับอ่ะก็ใส่คีสอง แล้วก็ดอหกนะครับอ่ะดอหกใบโอเคเพื่อหาตัวเล่นนะครับเพื่อที่จะหาตัวเล่นง่ายขึ้นเองผมเลยใส่ดอหกใบจริงอยากใส่สี่แล้วก็คีสี่ stand สี่นะครับเล่นเป็นสมดุลไปเลย แล้วก็ stand ก๊อปอ่ะใส่สี่นะครับโอเค แล้วก็ heal trigger ครับใส่สี่ใบนะครับ อ่ะ ตัวเริ่มผมใช้เป็นเอ่อเปิดห้าหาสามเนาะเพื่อการไม่หลุดชิรายุกินะครับง่ายขึ้นโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่เอ่อ skill ของ deck นี้กันเลย เอ่อเอาเกียร์สี่เนาะเอ่อเป็น ชิรายุกิเอ่อใบ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะหายากกันหรือเปล่านะแต่ผมเอ่อ หาได้เพราะว่ามันซื้อมาเปิดช่วงช่วงอะไรวะเอ่อช่วง เอฟ ซี ศูนย์สองมันเปิดแล้วมันก็ ติดมามั้ง รู้สึกไม่งั้นก็เอ้ยไม่ใช่ดิซื้อตอนไอ้นี่ดิ บี ที ศูนย์หนึ่งออกเออมันแถมหลังกล่อง ก็เทคมันก็ จริงๆเทคมันเป็นลงช่อง van นะครับอันนี้นายเขียนผิดลงช่อง rear นะครับก็เทคเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard นะครับเลือก heart ของคุณหนึ่งใบค้นหาอ่าขอหยิบขึ้นมานะครับโอเค เอ่อค้นหาการ์ดจากกองการ์ดของคุณที่มีชื่อเหมือนกับ heart ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณครับ call ลงช่อง rear guard นะครับสับกองการ์ดคุณและ heart คุณมีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดครับเมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้กลับขึ้นมือคุณจากนั้นเลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับถ้าไม่ใช่ก็เมื่อจบ turn ก็นำ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ไปวางไว้ใต้กล่องนั่นเองก็เอามาก๊อปชิรายุกินะครับโอเค จบ turn ก็นำขึ้นมือนั่นเองแล้วก็ไปใช้ text combo กับชิรายุกิหาใหม่นะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นชิรายุกิตัวใหม่นะครับเอ่อบุ บุผาหิมะโปยิ้มนะครับชิรายุกิเนาะเทคก็บอกว่านะครับ เอ่อ เอ ซี ที Vanguard once per turn นะครับหนึ่ง counter blast เลือกหงายการ์ดที่มีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดนะครับที่คว่ำใน G zone คุณหนึ่งใบนะครับถ้าคุณมีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดนะครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบเอ้ยไม่ใช่เลือก unit ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ unit นั้นพลังโจมตีลบ ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่มีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone ของคุณนะครับอ่า การลบพลังสามารถทำให้ติดลบได้นั่นเองครับไม่เหมือน delete ที่ลบเป็นศูนย์เนาะแต่อันนี้มันจะติดลบได้นั่นเองครับ ต่อไปก็ call Vanguard gen สามนะครับเอ่อ rear guard ทั้งหมดของคุณที่มีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดโจมตีจากแถวหลังได้นั่นเองก็อ่ะโอเค ก็จะคล้ายๆกับพวกปาซิฟิก้าเนาะแต่ก็เกรดสีที่ตีหลังได้แต่อันนั้นจะบวก ห้าพัน นะครับแต่อันนี้มันมีลบพลังอยู่แล้วไงซึ่งมันน่าจะตีเข้าง่ายต่อไปเป็นคางามิจิชินะครับอ่าใส่ไว้หนึ่งใบนะครับตัวนี้ก็ auto vanguard นะครับเมื่อ unit ของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ ถ้า unit นั้นมีชื่อเหมือนกับเอ่อ unit ของคุณ หรือเปล่าวะอ่าอ่ามีชื่อเหมือนกับ unit อ่าถ้าคุณมี unit ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้นสองใบหรือมากกว่าครับจนจบ turn ครับ unit นั้นได้พลังโจมตีบวก สองพัน และได้รับความสามารถคือ call rear guard ครับสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ก็คือเอาไว้เสกพวกเอ่อชาโคฟอกหรือไอตัวเกียร์สองตีที่หงาย dam เพื่อโปรยในการตีหงาย dam นะครับโอเค ต่อไปเป็นโฮมูระไรเดอร์ครับใส่สองใบไอตัวนี้ก็ ผมค่อนข้างชอบใช้เลยถ้าไปเล่นกับสายยาสุเอะผมก็จะใส่ตัวเนี้ยสีสีโหดโหดดี เอ่อเทคบอกว่า เอ ซี ที Vanguard นะครับสอง counter blast นะครับเลือกการ์ดที่มีคำว่ามังกรซุ่มโจไอซุ่มจู่โจมนะครับโฮมูระไรเดอร์ที่คว่ำใน G zone คุณหนึ่งใบนะครับหงายการ์ดไปนั้นนะครับ ถ้าจำนวน การ์ดที่หงายในบน G zone คุณมีสองใบหรือมากกว่าครับจนจบ turn unit นี้ได้ลบหนึ่งนะครับโอเคและรับความสามารถคือ auto vanguard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี vanguard เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับถ้าคุณเลือกเลือก rear guard ของคุณสามใบที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้นนะครับ คุณสามารถนำการ์ดทั้งหมดที่เลือกนั้นกลับเข้ากองการ์ดคุณ ถ้าคุณนำไอ้ถ้าคุณนำกลับเข้าสามใบก็ stand unit นี้จากนั้นก็สับกองการ์ดคุณเองอ่ะโอเค ก็เป็นตัวตีลุกนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเอ่อยาสุเอะเกนมานะครับใส่สองใบเนาะไอ้นี่ไว้อย่างที่บอกครับไว้เก็บ drop นะครับ text ก็ เอ ซี ที Vanguard once per turn ครับหนึ่ง soul blast หงายตัวมันเองที่คว่ำใน G zone นะครับเลือกการ์ดหนึ่งใบ จากช่อง rear guard หรือ drop zone ของคุณนะครับค้นหาการ์ดที่มีเอ้ย ค้นหาการ์ด อ๋อที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้นไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณนะครับ call ช่อง rear guard นะครับสับกองการ์ดเมื่อจบ turn ก็นำ unit นี้เอ้ยยำ นำ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้เอ่อกลับขึ้นมือนั่นเอง ก็จริงๆอ่านผิดนะครับไม่ได้เก็บเนาะมันก็แค่หงายตัวเองแล้วก็เสก เสกตัวหน้าเหมือนเฉยละอ่ะเอาไว้เสกพวกชิรายุกิก็ได้นะครับ ชิรายุกิก็ได้เออจากบอร์ดหรือจากใน drop zone นะครับถ้ามันตกต่อ ต่อไปก็เทคตึงเงานะครับ auto vanguard นะครับเอ่อ gen สามนะถ้าจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิตก็เลือก unit ของคุณไม่เกินห้าใบนะครับ unit เหล่านั้นพลังโจมตีบวก ห้าพัน แล้วก็บวกคิจนจบ turn นั่นเองนะครับอ่ะกินมาก็มีเท่านี้แหละ ตอนแรกผมนึกว่ามันเก็บ drop นะจริงๆก็ไม่ได้เก็บเนาะโอเค ต่อไปยังเป็นที่บอกครับ K element ใส่สีจริงใส่ถ้าคนมีจิกะของเอ่อมูลาก็ใส่ก็ได้พวกมูลามันก็จะดึงมากาดเนาะส่วนใหญ่อันนี้ก็เป็น K เปลี่ยนมือครับก็เข้าช่องการ์ดที่มือหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็เมื่อ van โจมตีเนาะแล้วก็ที่มือหนึ่งใบนะครับชิวมันจะบวกตามจำนวนการ์ดมือของอีกฝ่ายทุกสองใบบวกชิวห้าพันนะครับอ่ะเอาไว้การ์ดแรงเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันที่เกียร์สามครับก็ใส่เป็น อ่าบุพาแห่งฝันมายานะครับชิรายุกินะครับซึ่งอ่าถ้าคนไม่ได้เก็บของเก่ามันก็ต้องไม่มีชิรายุกิตัวเก่าอยู่แล้วครับมันค่อนข้างหายากเนาะก็ใส่ไปตัวนี้เลยสี่ใบนะครับ เทคบอกว่า call มือกองการครับการ์ดใบนี้สามารถนับเป็น วายุกิบุพาแห่งจินตนาการชิรายุกิได้ด้วยนั่นเองก็ถ้ามีตัวเก่ามันก็จะเป็นตัว Limit Break เนาะถ้าเกิดเอ่อมันถูกโจมตี หรือมันโจมตีก็หนึ่ง counter blast มั้งเอ่อทิ้งการ์ดที่มีคำว่าเอ่อ วายุกลีบบุผาจินแห่งจินตนาการชิรายุกินะครับแล้วก็จะลบสองหมื่นนั่นเองนั่นเป็นตัวเก่านะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวใหม่เนาะอย่างที่บอกไอ้นี่ก็ติดชื่อ ชื่อเดียวกับอ่า ตัวเดิมนะครับตัว Limit Break นั่นเองก็เป็นเทค เป็นวายุกีบุผาแห่งจินตนาการนะครับชื่อมันจะได้เหมือนกันโอเคต่อไปเทคล่างก็ auto vanguard นะครับเลือกการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับจากมือคุณให้ผลรวมกันของการ์ดที่เลือกเหล่านั้นนะครับเป็นสามหรือมากกว่านะครับทิ้งการ์ดเหล่านั้นนะครับเมื่อ unit นี้โจมตีหรือถูกโจมตีคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบครับ unit นั้นพลังโจมตีลบหนึ่งหมื่นจนจบการต่อสู้ตามจำนวน unit ของคุณที่มีคำว่าชิรายุกิในชื่อการ์ดได้ด้วยก็จริงๆวางไว้ประมาณสามตัวก็ลบไปสามหมื่นแล้วนะครับถ้า van อีกฝ่ายตีมาโอเค ถ้าวางสี่มันก็ลบสี่หมื่นอ่ะก็มันนับตอนที่มันยืน van ด้วยนะครับเพราะมันเลือก unit นะครับไม่ได้เลือก rear guard ที่มีคำว่าชิรายุกิเนาะโอเค ต่อไปเป็นเอ่ออิคาคุนะครับก็ ใส่สี่เนาะอย่างที่บอกครับเอามาเก็บ circle นะครับก็เทคมันบอกว่ามันเข้าช่อง van หรือ rear guard นะครับเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน circle ของคุณนะครับที่ไม่ใช่ vanguard นะครับคุณสามารถนำการ์ดใบนั้นกลับเข้ากองการ์ดได้ถ้าทำก็พลังโจมตีมันจะบวก ห้าพันจนจบ turn ครับจากนั้นตึงเงานะครับ auto vanguard rear guard นะครับ gen หนึ่งนะครับหนึ่ง counter blast เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตี vanguard นะครับถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิตคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดเกรดสองหรือเกรดหนึ่งนะครับจาก drop zone คุณหนึ่งใบค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้นนะครับ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ unit นี้ไม่ได้อยู่นะครับสลับกองการ์ดคุณเอ่อเมื่อจบ turn นั้นคุณสามารถนำการ์ดใบนั้นกลับใต้กองได้โอเค ก็มันพลังจะแรงหน่อยแล้วก็ถ้าตีไม่ฮิตก็เราก็ได้เสกนะครับโอเค เกรดสามก็มีเท่านี้แหละอย่างที่บอก อ่ะต่อไปก็เป็นรับ boost นะครับใส่สองอย่างที่บอกครับโอกาสใช้ค่อนข้างน้อยนะ ผมว่ามองมันค่อนข้างน้อยในการที่ใช้มันนะ โอเคจริงๆถ้ามีของพวกเก่าๆก็จะใส่อย่างอื่นแทนครับอาหารนี่ผมใส่ตามที่ผมมีเนาะเทคก็ auto rear guard gen หนึ่งนะครับหนึ่ง counter blast เมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้ามันถูก boost สามารถจ่าย cost ก็ค้นหาตัวมันเองจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนะครับ call ช่อง rear guard สับกองการ์ดเมื่อจบเท่านั้นก็นำ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้กลับขึ้นมือก็สามารถเอาไปทิ้งให้ชิรายุกิต่อได้นะครับโอเค ซึ่งถ้าเราเล่นเป็นชิรายุกิเกรดสี่อ่าไอตัวใหม่ก็ พลังมันจะลบตามชิรายุกิเนาะไอตัวนี้มันอาจจะตีเข้าก็ได้นะครับโอเค ต่อไปเป็นฟูจิโน่เนาะใส่ สี่ใบฟูจิโน่ก็บอกว่านะครับ auto rear guard ครับเมื่อมี unit เอ่อที่ชื่อมานินจา หมวกบุผานะครับเอ่อฟูจิโน่ในใบอื่นเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับจนจบ turn พลังมันจะบวก สองพัน แล้วแล้วความสามารถคือ auto rear guard นะครับ เมื่อมันตี hit vanguard สำเร็จก็เลือกไอ dam คุณก็เอาไว้ stack พลังแล้วก็เหมือนไอตัวบูเฟมอ่ะตัวบูเฟมแต่ไอตัวนี้มันจะเห็นหน้าตัวเองนะครับโอเค ต่อไปเป็นสัตว์นินจาครับใส่สีครับ เทคก็ตึงเงา auto rear guard นะครับ gen หนึ่งนะครับหนึ่ง counter blast retire unit นี้นะครับเมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี vanguard ครับถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิตคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดหนึ่งใบ นะครับไม่เกินหนึ่งใบครับจากกองการ์ดคุณที่มีชื่อเหมือนกับ vanguard ของคุณนะครับ call ลงช่อง rear guard นะครับสำหรับกองการ์ดคุณเมื่อจบ turn นั้นก็นำ unit ที่ call ไว้ใต้กองนั่นเองอ่ะถ้ามันตีไม่ฮิตเราก็ counter blast นะ sac มันแล้วก็เสกชิรากิมาได้นั่นเอง นะเสกพวกชิรากิหรือก๊อปชื่อ van นะครับอ่าถ้าสมมุติเราหลุดชิรากิก็ต้อง ได้เป็นอีคาคู่แหละให้ในก๊อปนะครับโอเคต่อไปเป็นที่เกณฑ์หนึ่งครับที่ไซส์ใส่สามอยู่แล้วครับ อ๋อต่อไปเป็นชาโคฟอกเนาะอ่าโอเค เทคมันบอกว่านะครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับเลือก unit ของคุณที่มีชื่อสัตว์นินจาชาโคฟอกนะครับของคุณไม่เกินสี่ใบ unit เหล่านั้นทั้งหมดที่เลือกได้พลังโจมตีบวกสองพันจบ turn เอง ก็คล้ายๆกับบูมไอตัวคาทิน่าแหละ อันนี้ก็เป็นบูมของ Murakumo นะครับ มันก็จะแจกพลังนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็น พี จี จี หงายแดมนะครับอ่ะ ต่อไปก็เป็นตัวใหม่เนาะ มันนินจาแห่งการร้องรำนะครับก็ใส่สีครับ ตัวนี้ก็บอกว่านะครับ เอ ซี ที rear guard once per turn นะครับหนึ่ง counter blast เลือกการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบนะครับนำการ์ด ใบนั้นไปไว้ใต้กองคุณเลือก unit ของคุณหนึ่งเอ้ยเลือก unit ของคุณสองใบนะครับจนจบ turn ครับ unit หนึ่งใบจากในนั้นพลังโจมตีลบห้าพันแล้วก็อีกหนึ่งใบพลังโจมตีบวกห้าพันเมื่อจบ turn นั้นก็นำ unit นี้กลับขึ้นมือนะครับแล้วก็ เอ ซี ที มือเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่ง soul blast ทิ้งการ์ดใบนี้นะครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน circle ของคุณที่ไม่ใช่ vanguard นะครับนำการ์ด ใบนั้นไปไว้ใต้กองถ้านำไปไว้ใต้กองก็จั่วหนึ่งใบเอาไว้รีพวก trigger ก็ได้นะครับหรือรีตัวสำคัญสำคัญนะครับ โอเคเกียร์หนึ่งก็มีเท่านี้แหละ ต่อไปเป็นเกียร์ศูนย์ก็ตัวเริ่มเปิดห้าหาสามครับเอามาเข้า soul เปิดห้าหาสามนะครับ แล้วก็ heal trigger ก็ถูกที่ไม่ค่า cost ของจีการ์เดียนก็บายมันเองแล้วก็ bind heal trigger ไปอื่นใน drop zone นะครับ อ่ะแล้วก็ counter charge หรือ soul charge นะครับต่อไปเป็น stand trigger นะครับก็ text auto gen หนึ่งนะครับเอ่อนำ unit นี้ไปวางไว้บนศูนย์กองการ์ดคุณเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับที่ไม่ใช่เอ่อ ตัวมันเองนะครับไม่ใช่ stand trigger เนาะอ่า ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นั้นที่เลือกนะครับจากกองการ์ดคุณไม่เกินสองใบ call unit ที่เลือกนั้นลงช่อง rear guard ทั้งหมดนะครับโดยไม่ซ้ำกันสำหรับกองการ์ดคุณนะครับเมื่อจบ turn ก็นำ unit ที่ call ด้วยความสามารถนี้เอาไว้ใต้กองนั่นเองก็เป็นพวกเสกบอร์ดปั๊มพลังเอ้ยเอาไว้ เสกบอร์ดฟรีนะครับต่อไปก็เป็น draw trigger ครับใส่ หกใบเนาะก็เป็น draw ยโซสามพัน สี่ใบแล้วก็ draw ธรรมดาสองใบแล้วก็ critical ครับ ใส่สองก็มีคียโซหนึ่งใบครับเปิดได้เป็น promo เอ้ยเปิดได้ตอน ซี พี นะครับโอเคก็แค่นี้แหละ อ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นชิรายุกิกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ตัวเริ่มก็เวลาใช้ก็ใช้เอ่อเวลาเรามีหนึ่ง dam เนาะ ride ไปก่อนเนาะหนึ่ง dam โอเคเข้า turn ก็จั่วนะครับจากนั้นก็ใช้ตอนเกียรหนึ่งหรือเกียรศูนย์ก็ถ้าเราไม่มีชิรายุกิมือก็เปิดหาได้จริงก็เอาไว้ใช้เปิดหาแหละอ่ะเพิ่มเกียรสามบนมือนั่นเองเวลาทิ้งนะครับอ่ะ เจอก็เอา ชิรายุกิขึ้นสับกองนะครับ แบบนี้อ่ะ combo มันจะไปอยู่ตอนเกียร์สามครับอ่ะรับ โอเคเดี๋ยวผมขอเรียงแล้วหนึ่งอ่ะโอเคแบบนี้ ก็ ride เกียร์สองเนาะ อืมมีอะไรให้อะไรบ้างกิ อ่ะ ride ไปทานุกิก็ได้ แล้วก็ขึ้นเกียร์สามนะครับอ่ะ combo อยู่ที่เกียร์สามครับเอาทานุกิแบบนี้อ่ะตอนเกียร์สามก็ไซส์ปกติไปนะครับ ไซส์เนาะ ก็ลงเป็นชิรายุกิตัวนี้นะครับอ่ะเทคก็ก๊อป hard ลงมานะครับ ถ้า hard เป็นชิรายุกิก็จบ turn ทิ้งหนึ่งใบเอาขึ้นมือนั่นเองก็แบบนี้ อ่ะ ช่วง stride แรกก็ไม่มีอะไรครับอ่าอยากเพิ่มรอบตีก็ call board ไปเนาะถ้าไม่อยากเพิ่มรอบตีก็ตีอย่างนี้อ่ะจบ turn ก็ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับอ่ะ เอาขึ้นมือแค่นั้นแหละ จากนั้นก็ stride สองก็แนะนำเป็นตัวของชิรายุกิใหม่นะครับอ่ะ stride ลงมาอ่าลืมลืมบอกเวลาต้องรับก็ทิ้งการ์ดเกียรติรวมกันสามหรือไอ้เกียรติรวมกันเท่ากับสามหรือทิ้งเกียรติสามนะครับก็ vanguard อีกฝ่ายจะลบพลังตาไอหนึ่งหมื่นตามจำนวนชิรายุกิสมมุติเรามีแค่ van ก็ลบหนึ่งหมื่นนะครับเพราะมันเป็น unit นะไม่ได้เรื่อง rear guard เนาะจากนั้นก็ถ้าเราวางชิรายุกิไว้สัก สองตัวหรือหนึ่งตัวนะครับวางไว้หลังแบบนี้ ก็จะลบเป็นสองหมื่นเนาะโอเค อ่ะจากนั้นไซส์สองก็เป็นเอ่อ ชิรายุกิตัวใหม่นะครับ อ่ะ จากนั้นก็ใช้เป็นตัว ของ Stand Trigger นะเราต้องมีสักหนึ่งใบบนมือนะครับก๊อปชิรายุกิครับอ่ะกับ กล่อง ก๊อปชิรายุกิมาสองตัวนะครับ จริงๆถ้าเรามีชิรายุกิเก่ามันจะเล่นได้ smooth กว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มันมีแค่นี้ก็เล่นแค่นี้ไปก่อนเนาะ อ่ะอ่ะไปไหนตัวหนึ่งวะ หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ อ้าวชิรายุกิหายไปไหนตัวหนึ่งวะ เฮ้ยหรืออยู่บนมือ อ๋ออยู่บนมือก็ว่าหายไปไหนตัวหนึ่งโอเค อ่ะก็ลงแบบนี้ อ่ะเพราะมันตีจากหลังได้นะครับ gen สามเนาะมันจะให้ตีจากหลังได้นะ รูปแบบนี้ก็ได้อ่ะ คอ คอนะครับอ่ะ กดเทคครับเอ่อ counter blast หงายอะไรก็ได้ที่มีคำว่าชิรายุกินะครับ จริงมันก็หงายชิรายุกิแหละก็หงายตัวที่ไม่ได้ใช้ไปนะครับโอเค พลังอีกฝ่ายก็ลบหนึ่งหมื่นนะครับเอ่อ vanguard พลังติดลบได้เนาะเราเวลาเรากาดก็ถ้ามันติดลบสองหมื่นก็กาดส่วนต่างนะครับอ่ะ มันอีกฝ่ายมันจะลบติดลบเก้าพันใช่ไหมเราก็ต้องกาดส่วนต่างของเอ่อพลังที่ถูกติดลบนะครับอ่ะเข้าใจไหมประมาณนั้นแหละ อ่ะถ้าสมมุติมันติดลบ เก้าพัน เราก็ต้องการอีกประมาณ เก้าพัน นะครับอ่าถึงพลังจะเป็นศูนย์เนาะ เพราะมันไม่ได้เป็นแบบอ่าพวก deleter ที่มัน delete แล้วมันเหลือศูนย์เนาะไอ้นี่มันทำให้ติดลบได้นะโอเคลบไปหนึ่งหมื่นนะก็เชียร์กิตัวนี้ตีไปก่อนนะครับหมื่นหนึ่งก็ ติดลบหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งพันก็ขอหมื่นห้าเลยนะอ่ะ ก็ ตัวนี้ตีไป skill ครับรับ boost เอ่อ counter blast นะครับ superior call ตัวเองนะครับอ่ะเอามาใช้ combo แบบนี้ก็ได้ทำไม่ตก dam หรือตก drop ก่อนเลยเอาไป ride นะครับก็ใช้แบบนี้ก็ได้ก็ทำไปเลย จบ turn ก็เอามันขึ้นมือครับเรามีตัวเก็บ drop แล้วอย่างเช่นตัวนี้ครับเก็บ drop ได้โอเค ก็ไม่ต้องห่วงครับชิรากิตกไปไม่ไม่มีปัญหาเราครับอ่ะ เก้าพัน ตีครับขอหนึ่งหมื่นเลยนะครับอ่ะตีขอหมื่นห้านะครับ อ่ะชิรากิตัวนี้ตีครับ ไออึบ อืม อ่ะโอเคไม่มีอะไร ก็แบบนี้นะครับก็ตีไปขอหมื่นห้าจบ turn ก็เอาตัวที่ถูก call ด้วยความสามารถการ์ดก็กลับเข้าใต้กล่องเนาะไอ้นี่จะเด้งขึ้นมือครับเอาไว้ไปทิ้งเป็นค่า cost ของ ชิรากิเวลากันนะโอเคต่อไปเป็น combo ต่อไปก็ ใช้เป็นตัวของมันก็ใช้ชิรากิตัวเดิมแหละอ่ะ โอเค มันใช้เป็นชิรากิตัวเดิมนะเพราะมันจะลบพลังตามอะไรนะเอ่อตามการ์ดชิรากิใน G Zone เนาะมันก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ แต่เราอาจจะเล่นกับเกียร์สองใบนี้ก็ได้อ่าตัวของฟูกิโนะเนาะอ่ะเล่นตัวฟูกิโนะนะครับ เดนี่สำคัญต้องเป็น stand นะที่ผมพอคิดๆดูแล้วก็ได้เป็น stand ครับเพราะว่าถึงเราจะใส่ดอเยอะเราก็ต้องหาตัวเล่นเพิ่มนะครับก็ ลงเป็นอ่าฟูกิโนะจากนั้นก็ stand ครับก็ฟูกิโนะ ลงมาสองตัวครับ อ่ะหนึ่งสองอ่ะอันนี้เห็นลงมาสองตัวครับอ่า บวก สี่พันนะ จากนั้นก็ตีฮิตแงแดมสองเนาะเอาไปคืนค่าคลอสนะไอ้นี่ก็บอกสองพันนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็ใช้ตัวของ ฟูกิโนะตีไปเอ้ยตัวใช้ตัวนี้ก่อนลืมลืมลืมกด counter blast นะลบพลังอ่ะ จะวางเชือกกิเอ่อวางไว้ด้านหลังหนึ่งตัวก็ได้ครับเวลาเราทิ้งค่า cost จะได้ลบพลัง van สองหมื่นเนาะก็หงายไปนะครับ โอเคหงายไปนะครับลบหมื่นห้าเลย van ก็ติดลบเรียบร้อยแล้วเขาต้องการส่วนต่างนะครับก็ตี hit หงาย dam หนึ่งหรือตี hit หงาย dam สอง ก็ตีไปนะครับห้ามันฮิตตัวหนึ่งก็ได้หงาย dam สองขึ้นค่า cost ไปในตัวนะครับ ได้มาอ่ะไม่มีอะไรเหมือนเดิมแน่นอนอ่ะคีย์พลังก็ให้คีย์พลังนะครับไอ้สองตัวนี้มันไม่ได้ตีอยู่แล้วมันตีจากหลังไม่ได้เนาะจบ turn ครับอ่ะฟูกิโนะกลับนะครับ สองใบใต้กล่อง ใต้เอาอ่ะเวลากาดก็อีไฟตีมานะครับมีชิโรกิสองใบก็ ทิ้งเกียร์สามหรือเกียร์รวมกันเท่ากับสามนะครับก็ ทิ้งแบบนี้ไปนะครับ สองใบ อ่ะ แล้ว stand and draw ก็เหมือนเดิมครับ stand and draw เหมือนเดิม ก็สไตล์ไปปกตินะครับ ก็มันจะเล่นตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะ เพราะผมจัดมาเล่นตัวของชิรายุกิเนาะ ก็จะเล่นเป็นตัวเกียร์สี่ของชิรายุกินะครับ อ่ะ ซะส่วนใหญ่ เพราะมันลบพลังเนาะ มันให้ชิรายุกิตัวอื่นตีจากหลังได้ก็คือค่อนข้างจะเก่งนะครับ อ่ะ ก็ลงเชียร์อย่างนี้ไปก็ได้ แล้วก็ อ่ะ ถ้าอยากคืนค่าคอร์สก็อย่างที่บอกครับ ก๊อปของฟุกิโนะมาต่อครับ ก๊อปสองใบฟุกิโนะ ลงลงลงบวกสี่หงาย dam สองเนาะ อ่ะ อันนี้บวกสองพันนะครับ อ่ะ เชสับกล่องเนาะ แล้วก็ใช้เป็นตัวของไอ้นี่ก็ได้ อ่ะ ตัวเก็บหนึ่งครับ soul blast หนึ่งทิ้งมันครับ เก็บการ์ดบน circle หนึ่งใบนะครับ ก็เก็บฟุกิโนะที่เราไม่ได้ใช้ตีหลังไปนะครับ ก็จั่วสองแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อไว้เปิดหาชิรายุกิใบอื่นต่อนะครับ อ่ะ หรือจะเพิ่มความแรงหน่อยก็เอาเป็นเอ่อหรือเพิ่มความแรงหน่อยก็ลงเป็นตัวของ ตัวรับ boost อย่างอ่าตัวของชาโคฟอกเนาะอ่ะโอเค ลงเป็นตัวรับ boost โอติดกล้องเลยละ อ่าลงเป็นตัวรับ boost อย่างชาโคฟอกนะครับก็แบบนี้แหละ ก็กดเทคเหมือนเดิมครับ counter blast ครับหงายชิรายุกินะครับ อ่ะก็หงายไปนะ อ่ะเพราะชิรายุกินี่ผมมีสามสี่ใบอ่ะ โอเคนะครับ ก็ลบพลังไปนะ อ่าลบพลังไปติดลบเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามีหงายอยู่ ห้าใบเนาะอ่า ห้าใบนะครับ ลบไปห้าใบ ลบไปสองหมื่นห้าเนาะก็ต้องการแรงขึ้นแล้วก็ให้ฮิตก็หงาย dam หนึ่ง hit หงาย dam สองเรามีรอบตีจากเชียร์กิจากด้านหลังอีกนะครับ ก็ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ deck นี้ ถึงจะดูแบบอ่า deck มันไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ถ้าโดนลบพลังไปแล้วโดน การกระจายบอร์ดตีก็ค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ เรียกว่าโหดเลย อ่ะจริงๆก็ถ้ามีเชียร์กิ เอฟ ซี ศูนย์ หนึ่งสักสี่ใบก็เอาตัวของตัวนี้ออกก็ได้ครับอ่าคามิ จิชิก็ออกก็ได้ครับอ่าเพื่อใส่เชียร์กิเต็ม deck เลยนะ <laughs> มันค่อนข้างจะเล่นง่าย deck มันไม่ค่อยมีอะไรก็ ผมอยากเชียร์กิเต็ม deck เลยดีกว่านะครับ โอเคแต่จริงๆผมอยากใส่ไว้เพราะว่าเอ่อสามารถทำให้ตีจากหลังได้นะครับ ในการเพิ่มรอบตีเวลาเราไม่มีเชียร์กิเล่นหรือ เชียร์กิโดน retire ไปบ่อยนะครับ ก็แนะนำให้ใส่อย่างนั้นมากกว่า แต่ deck นี้มันมีเก็บ circle กับอ่า เก็บ drop อย่างตัวนี้อยู่แล้วก็ในตัวมันก็มีทั้งเก็บ circle และ drop นะครับ ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ โดน retire ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าโดนถ้าโดนล็อกในแย่ครับไม่มีอะไรเล่นโอเค deck ของเชียร์กิก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ combo มันไม่น่าจะ อ่าถ้ามีของเก่าก็ใส่เป็นตัวนั้นสี่ใบเลย ไม่ต้องใส่เกียร์สามอย่างผมนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ใช้สถานการณ์แบบโดนล็อกจริงๆครับ อาจจะมีคลิปไฟในเร็วๆนี้นะครับอ่าถ้าเกิดไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น deck profile ซะส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะได้ทำ deck profile ที่คนขอกันมานะครับ อันที่เรากินนี้ผมทำให้ว่ามีคนขอมานานแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ